วัดกลาง เป็นวัดที่ถูกสร้างคู่กับวัดหลวง เพื่อเป็นอนุสรณ์การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานของพระบท พระประธานในวิหารเก่าแก่